แล้วผมอะอาจารย์วันนี้ผมรู้ซึ่งการดีเลย์แล้ว อาจารย์
วันนี้รู้อะไร
เรื่องการดีเลย์ของผม
เรื่องอะไรนะ
การดีเลย์อาจารย์
ดีเลย
เวลาเห็นอะไรแล้วแบบ มันรู้ช้า
อ๋อ
ผมรู้แล้วอาจารย์
มันเกิดจากอะไรอ่ะ
มันเกิดจาก ผมอยู่ในถ้ำอาจารย์
อ๋อ
คือวันเนี้ยผมเห็นโยมคนนึงอ่ะ เขา มาฉีดยาฆ่าหญ้า เขาฉีดยาฆ่าหญ้าในขณะที่ผมเดินน่ะอาจารย์
อืม
แล้วผมอ่ะอยู่ในถ้ำ โดยที่ผมนึกถึงเรื่องในอดีตอ่ะอาจารย์ในขณะที่นึกอ่ะแล้วตาเนี่ยมันเห็น
อ๋อ อ่า
แต่มันรู้ไม่ได้
อ๋อ
ผมรู้ไม่ได้ว่าไอ้คนที่กำลังฉีดอยู่นั้นน่ะเขากำลังฉีดยาฆ่าหญ้าผมรู้ไม่ได้นะอาจารย์
อืม
แต่ผมเห็นเพราะว่า ตาผมอ่ะมันเห็นไงอาจารย์แต่มันรับรู้ไม่ได้เลย แล้วบรรยากาศก็ไม่ชัดเจนทั้งเสียงทั้งอะไรทุกอย่างไม่ชัดเจน
อ๋อ อ่าอ่า
จนกระทั่ง มันออกอ่ะอาจารย์พอมันออกมาปุ๊บ ภาพของคนที่ไปฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยค่อยปรากฏ พอตอนที่มันออกอ่ะอาจารย์
อ๋อ
มันยังมีกำลังของถ้ำอยู่มันทำให้ผมอ่ะยังไม่รู้
อ่า อ่า
แต่พอภาพมันปรากฏปุ๊บผมถึงรู้ไงอาจารย์ว่า
อ่า
เนี่ยเขามาฆ่าหญ้านะ
ใช่
คนนั้นอ่ะผมเดินเลยเขาไปแล้วนะอาจารย์
<laughs>
ผมถึงรู้ไงว่าอ๋อมันดีเลยก็เพราะว่าผมเนี่ย
อ่า
ไปอยู่ในถ้ำแล้วเหมือนอย่างที่อาจารย์บอก
นั่นแหละ
ไม่ว่าเสียงไม่ว่าภาพอะไรทุกอย่างไม่ชัดเจนเลย
อ่า 80/20
ใช่อาจารย์ผมประเภทนั้นเลยแปด
<laughs>
อ่ะตอนนี้รู้สึกว่าจะมากกว่าอาจารย์ก็คือน่าจะอยู่ประมาณ60/40หรือ70/30เนี่ยอาจารย์
โอ้อันนั้นไม่ชัดเลย
ครับคือมันจะไม่80/20แล้วอาจารย์มันดีขึ้น
อ่า อ่า
มันเนี่ยตรงเนี้ยอาจารย์มันเลยทำให้ผมอะรู้ว่าดีเลย
ใช่ อ่า
ถ้าภาพไม่ปรากฏน่ะอาจารย์รู้ไหมว่าผมเดินผ่านไปผมยังไม่รู้เลยแต่เนี่ยพอภาพในใจผมปรากฏน่ะผมเลยรู้ไงว่า
อืม อ่า
คนที่เขาแต่งตัวมิดชิดแบบเนี้ยและถือไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าเขามาฉีดนะ
อ๋อ
แต่ในขณะที่ตาผมเห็นนะอาจารย์ผมไม่รู้นะ
อืม
เพราะตอนนั้นสติของผมเนี่ยมันกำลังมันอ่อนกว่า
มันเข้าถ้ำอยู่
ครับ
มันไม่รับรู้ทางตาทางหู
ครับ มันรับรู้อาจารย์แต่มันไม่ชัดเจนเลย
เออ
ไม่ชัดเจนเลย
มันรับรู้แต่มันไม่ชัดเจน
ใช่อาจารย์มันไม่ชัดเจนเลยสักเรื่องเดียว
อ่า ใช่เป็นงั้นแหละ
ผมขอใช้คำว่าสักเรื่องเดียวอาจารย์
เออนั่นแหละมันเข้าถ้ำอยู่
ครับ โอ้
ก็ออกจากถ้ำแล้วก็มารู้ 100%
ครับ แล้ว ผมชำนาญมากด้วยนะอาจารย์แต่ตอ่นเนี้ยอาการผมดีขึ้นตรงที่มันเข้าแล้วผมรู้แล้วผมรู้อาการ
<laughs> ก็ใช อืม
แล้วผมรู้ว่าทำไมเวลาผมเห็นนกอ่ะผมบอกอาจารย์เอ๊ะ ทำไมเราเห็นนกแล้วเราไม่รู้ว่ามันเป็นนกผมรู้แล้วล่ะอาจารย์เพราะว่า
เออ นั่นแหละก็อย่างนี้แหละทำนองเดียวกัน
ผมอะ ยังอยู่ในถ้ำเนี่ยแหละอาจารย์
อย่างนี้แหละ
ครับ
ที่ผมบอกให้ออกมาให้เลิกทำแบบนั้น
ครับตอนนี้ผมก็เลยเจริญสติก็คือมีสติมันต้องใช้สติใช้ความเพียรมากอาจารย์
อ่า อ๋อไม่ต้องใช้เพราะถ้าใช้มันจะไปรวมมาของเก่า
ครับ
เอาลองคิดดิแบบเนี่ยที่คิดที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย
คือ ครับ อ่าครับ
แล้วพอคิดจะมีสติแล้วคิดจะปฏิบัติมันรวมของเก่าหมดแหละ
มันจะพุ่งลงไปทันทีเลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้ต้องเลิกสนใจก็มัน
ครับครับครับ
เลิกคิดว่าจะปฏิบัติ
ครับ
ต้องเลิกทั้งหมดไง
อ๋อแต่
ถ้ายังคิดอยู่อย่างเงี้ยมันก็ยังเข้าถ้ำอยู่นั่นแหละ
ครับ
ไปเข้ารอบเดิม
ครับ แต่อย่างน้อยอาจารย์ผมยังดีใจที่ว่าผมอะ ได้เห็นแล้ว
มันต้องออกมาก่อนแล้วมันถึง
ได้เห็นแล้ว
เห็นที่มันเข้า
ครับ แล้วมันแบบ
พอเป็นอย่างนี้แหละผมถึงบอกให้เลิกทั้งหมด
ครับ ผมมานั่งนึกถึงคำพูดอาจารย์นะว่าถ้าผมเป็นแบบเนี้ย ถ้าผมจะกลับมาก็ต่อเมื่อ ผมมีสติอะอาจารย์ไม่งั้นน่ะมันจะเข้าไปอยู่ในถ้ำหมดตลอด
ไม่สติตัวนี้มันต้องมีเองไม่ใช่ว่าเราคิดว่าจะให้มี
อ๋อมันต้องเกิดขึ้นเองต้องรู้ตัวขึ้นเองใช่อาจารย์ไม่งั้นมันก็เป็น
เกิดเอง
buddy ตัวใหม่
ใช่มันจะไปรวมมาของเก่านั่นแหละ
<laughs> ครับ มัน
บัดดี้ตัวนี้มันมีอยู่แล้วเพื่อนเก่าเพื่อนซี
ครับ โอ้โหน่าซีมากเลยอาจารย์
มันก็ไปรวมมาของเก่านั่นแหละแล้วมันแยกกันไม่ออกหรอก
ครับ
ต้องเลิกทำทั้งหมด
อืม ทีแรกอะอาจารย์ตอนที่ผมคุยกับอาจารย์ทีแรกๆอะที่ผมบอกว่า ผมรู้ผมรู้ผมรู้อะ จริงๆอะอาจารย์มันมีแค่บางช่วงที่มันหายแล้วผมไม่รู้
นั่นแหละ
ผมก็เลย ผมก็คิดว่าผมรู้แต่จริงๆอะมันไม่ใช่อาจารย์แต่พอ
มันรู้อยู่ที่ใจ
ครับแต่พอมาฝึกแบบนี้บ่อยๆเข้าอาจารย์มันก็เลยทำให้ผมเห็นเป็นพักๆเลย
ใช่มันต้องมารู้ที่กำลังทำอยู่
ครับเป็นพักๆเลยอะ
เนี่ยอย่างตอนนี้กำลังทำอะไรก็ออกมารู้อย่างนี้เลยต้องออกมารู้เต็มร้อย
ครับ ครับ
เสียงได้ยินไหมนุ่นน่ะ
ได้ยินครับอาจารย์
นั่นแหละฮะ
โอ้โหอาจารย์ชัดอาจารย์
น่ะมันต้องออกมาเต็มร้อยอย่างนี้ฮะ
แต่อาจารย์อย่าถามเรื่องเมื่อวานนะเรื่องเสียงเมื่อวานนะ
รู้สึกจะเป็นเสียง ผมเคยเป็น
อ๋อครับ
เหมือนกับตอนที่นั่ง
ครับ
วันพระแหละผมก็เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
เป็นเฉพาะเวลานั่ง
ครับครับ
มัน พอเลือดลมมันเดินไม่สะดวก
เกี่ยวใช่ไหมครับอาจารย์
เกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย
อืม ผมก็เลยอยู่ที่นอนแล้วผมก็นวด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 แล้วมันก็หายแต่ว่ามันเป็นไม่นานไงอาจารย์ไม่ถึงนาที แล้วผมก็เดินไปแล้วผม